จากดอกไม้ภูทรมาเป็นดอกนีออนบานคำตะวันลาท้องฟ้ามืดดำ เวลาชีวิตก็ผลิดอกออกฝัน เป็นลูกจ้างตังนอนลำบากเท่าใดบายัน ดึกดึกดื่นดื่นยังยืนสู้งานเหนื่อยก็โทรหากันเนาะเราคนภาคค่ำ
อะไรนะ อ๋อ เขาบอกว่าจะฆ่าด้วย กระดูกหมาเฮ้ย ใครบอกว่ากระดูกหมานี่ อันนี้ไว้กินสำหรับหมา โอ้เฮ้ย ไอคนนี้มันตลกจริงเลย อ๋อเขาบอกว่าจะเอาหมาไปกินหมูกระทะเอ้ย จะปากวัว อย่า อย่าอีก ขอโทษทีเรื่อง ลูกศิษย์ของฉัน แต่ว่ามันเหมือนกับกับดักมากกว่า ก็อย่าไปยุ่งกับหมา แต่ว่า เฮ้ย ดูตาสิทำไมตาเป็นสีแดง มันชั่วร้ายจริงๆ อ๋อ บอกว่าไปเอาพัดลมไป ไปกินนี่ เอาแบบนี้ใช่ไหมไอ้ลูกไอ้ลูกศิษย์ มาเน่ มาเน่ โทษทีเรื่องลูกศิษย์ของฉัน คิดว่าน่าจะเอาลูกศิษย์ของฉันไปทำอะไร อร่อยดี สีแดงๆอร่อยดีมากดูเหมือนเลือดมากกว่า ตาใครดี